สวัสดีครับแม็กกี้นะครับผม
บาสครับ
เฮ้ยจะเอาแบบนั้นหรือเปล่าล่ะเอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
สวัสดีครับโจฮันครับ
สวัสดีครับนอนครับอ่าเป็นไง
เออ ก็ ใช่ครับก็จะเข้า อี พี ที่สิบแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ก็เอ่อเรื่องก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ อี พี ที่สิบเนี่ยยิ่งเข้มข้นเข้ามาอีกนะครับ
ขนาดตอนนี้เป็น อี พี เก้ายังเข้มข้นมากแล้ว
ใช่สิบยิ่งเข้มข้นแล้วเดี๋ยวโหเข้มข้นยาวยันสิบหกเลย
สิบเอ็ดนะเข้มข้นกว่าเดิม
แล้วสิบสองอ่ะ
อุ้ยมันเข้มกว่าเดิมแบบเข้มกว่าสิบเอ็ดอ่ะ
โอ้โหแล้วสิบสามอ่ะ
โอ้ย ครับ สนุกครับ
อ๋อซีรีส์ซีรีส์เข้มเข้มแน่นอน
ซีรีส์ครับ
ก็ เห็นกระแสตอบรับก็โอ้โหเรียกว่าทำงานมาหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยจริงๆครับเพราะว่า
หายเหนื่อยเลยครับต้อง ใช่ครับเปิดเปิดต่อได้เลย
สู้ สู้ได้เลย
<laughs> ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านมากกว่าครับผมแฟนๆของซีรีส์นะครับแฟนๆพวกเรานะครับมีพี่ๆน้องๆอีกหลายคนมากเลยครับก็ต้องต้องขอบคุณจากใจจริงๆที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันมันมันออกมาให้คนอื่นได้เห็นนะครับ
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ ให้การสนับสนุนอย่างดีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนนิยายด้วยครับผมที่มองเห็นพวกเราเป็นตัวละครจริงๆครับแล้วก็
อ่า
ขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นนักเขียนแล้วก็ทีมงานทุกคนผู้กำกับ
หน้าบ้านหลังบ้าน
ทุกคนทำให้มันเกิดขึ้นมาแล้วแบบมันได้กลิ่นของนิยายเดี๋ยวเรียกว่าได้กลิ่นเลยมันคือนิยายแบบ
ถูกต้องครับ อ่า
ที่มันขยับได้มันออกมาเป็นคนแล้วอ่ะ
อ่า ถูก เขาบอกว่าเราสองคนเหมือนหลุดออกมาจากในนิยายเลย
อ่าถ้าสมมติว่าในมุมที่เอาตัวเองมาเป็นคนดูอ่ะ มันก็เหมือนออกมาจากนิยายจริงเพราะว่าผมอ่านด้วยครับผม
อ่าอย่างผมเนี้ยผมเวลาดูก็เห็นแบบเวลาเห็นน็อตก็จะแบบไอ้น็อตนี่มันมันปั่นเหมือนกันเนาะแบบเออมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ใช่เวลาผมเห็นพี่โจฮันก็หล่อมากเงี้ย
เออคือมันไม่เหมือนใช่แม็กกี้กับบาสไม่ไม่ไม่เหมือนเลย
ใช่ ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยจริงๆแต่พอเป็นเป็นโจฮันกับน็อตอะ ผมส่วนตัวยังชอบเลยครับ
ผมยัง ผมยังเขินเลยอ่ะ
<laughs>
โหมัน ก็ต้องไปดูอ่ะมันเขินระดับแบบ
มันมี จริงจริงจริงมันมันต้องลองดูครับแบบลองเปิดใจดูครับ
ถ้ามันมีระดับสิบก็มันจะสิบเอ็ดอ่ะ
อ่า
เออมันก็มันเกินอ่ะมันมันเกินมันเกินเป้า
มันเกินเลยเหรอ โอ้คุณก็เกินไป
ไม่ก็ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูสิเออ
ต้องลองดูต้องลองดูจริงๆอยากอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ
อ่าดูได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็ย้อนหลังได้ทาง วี ที วี นะครับสองทุ่มครึ่งครับ
ถูกต้องครับอืม อ๋อ
คือตอนแรกไปสัญญากับแม่แม่แฟนๆนี่แหละว่าแบบ
ครับ
อ่า ถ้าสมมติว่าทวิตอ่ะถึงห้าแสน
เป็น อ่า
ผมจะตัดผม
แล้วมันถึงจริงๆเกือบหกแสน
อ่า ถึงจริงๆ ใช่กับหกแสน
ก็เลยแบบว่า
จริง ๆ มันหกแสนกว่าแหละ เพราะว่ามันตัดรอบก่อน
ใช่ ที่ตรงหนึ่งทุ่มใช่ครับผมก็เลยแบบว่าทำตามสัญญาแน่นอนเราเราไม่ผิดสัญญาอยู่แล้ว
ใช่ แล้วพี่แม็กตัดผมเป็นพอดีครับ
บังเอิญอืมอย่าเรียกว่าดัดเป็นเลยเรียกว่าเรียกว่าพอ
บะ ตัดเซียนเรียกว่าตัดเซียนเออ
อืมพอพอเล็มได้
พอเล็มได้แต่เอาไปหมดหัวอยู่นะ
อ่า <laughs> หายไปเยอะอยู่ครับ
หายไปเยอะอยู่แต่ว่าออกมาเป็น
ก็ถือว่าแต่คุณชอบใช่ไหม
ชอบออกมาเป็นทรงที่ดี
อ่า อ่าโอเคคุณ
วันนี้หล่อปะล่ะอ่าเอ
คุณพอใจเอ อคุณพอใจผมก็สบายใจแล้ว
อ
แล้วแล้วถ้าสมมติว่า อี พี สิบถึงเป้าอีกจะทำอะไรอีก
เอออะไรนะครับขอโทษทีครับ
อี พี สิบถึงเป้าหมายอีกจะทำอะไรให้แฟนๆอีก
อ๋อตอนแรกบอกไว้ว่าถ้าเกิด อี พี สิบเนี่ยไปถึงเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
เดี๋ยวให้บาสย้อมผมให้เลยแต่ก็แบบว่า
เออ
จะดีเหรอวะ
แต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวลองให้ทายกันดูดีกว่าเดี๋ยวลองให้ทายกันดูดีกว่าว่าสีอะไร
เออให้ทาย คือทำ
ถ้าเจ็ดแสนอ่าเจ็ดแสน
อ่าถ้าเจ็ดแสน
ทำให้เองเลยนะ
อะไรนะฮะ
พี่แม็กลงมือทำเองเลยใช่ไหม
พี่พี่บาสทำให้ผม
พี่บาสเดี๋ยวพี่บาสจัดการเลยรอบนี้
เออ พี่หาผู้จัดการของผู้จัดการผู้จัดการหน้าแบบจริงเหรอวะ
มันจะยอมใช่ไหม จะทำเพราะว่าตอนตัดผมก็ไม่ได้ปรึกษาใคร
<laughs> ถูก
ก็คือคิดเองตัดเองทำเองหมดเลย
<laughs> ก็ก็หวังว่าผู้ใหญ่จะจะเขาเรียกว่าอะไรอะให้อภัยเราที่เราอยู่ดีทำโดยพลการ
ขอโทษครับ
<laughs>
เรียกว่า อี พี สิบเจ็ดแสนมาสีผมเปลี่ยนแน่นอน
ถูก <laughs> ครับ
ครับครับแห้ง
ครับ
ครับแห้งมาก
อ่ะแล้วในส่วนของ ช่องของ
ช่องเซลฟี่เหรอครับ
เฮ้ย
ครับผม ก็เอ่อตอนนี้เดี๋ยวเรามีคลิปหมูเด้ง
หมูเด้งมีหมูเด้ง
อ่าเราไปเราไปดูหมูเด้งกันมาก็เลยแบบว่ากำลังตัดอยู่
เป็น
รอแป๊บหนึ่ง
เป็นแก๊งหนึ่งสองซ้ำอ่า
นะถูกต้องครับแก๊งส่งซ้ำคือแบบ
เป็นแก๊งที่เล่นเกมเป็นแก๊งที่เล่นเกมด้วยกัน
ครบรถครบรถอ่าเล่นเกมเราครบรถมากเลยอยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันแก๊งหนึ่งสองซ้ำนะครับ
ก็จะมีพี่แม็กผมพี่เงินแล้วก็เซฟ
แล้วก็น้องเซฟใช่ครับผมก็อยากให้เจอในช่องเซลฟี่
เหมือนมีแบบเนี้ยสี่คนนะครับ
<laughs> เหนื่อยไหมล่ะคิดว่าเหนื่อยไหมถามจริงๆ
Boost Energy
ไปดูหมูเด้งมา เพลงหมูเด้งก็ต้องเข้าแล้วใช่ไหม
มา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 อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะลิขสิทธิ์เหรอ
<laughs> เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดก็เสร็จตะกี้ไปหกงานละไปหกมาละ
เออมามา มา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 
โอเค ต้องต้องเต้นก็ก็ <sighs> ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีไหมมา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 อ่ะ
คือไม่ต้องเต้นก็เด้งแล้วตอนนี้ครับ
<laughs>
โอเค
เต้นได้ งั้นฝากถึงแฟนๆแล้วกันที่
ได้ครับ
พี่มิวบอกว่ามีเป็ดด้วยนะฝากเป็ด
อ๋อ
อ่า
ยังไงฝากแฟนๆซีรีส์ด้วยนะครับแฟนๆนิยายด้วยนะครับผมก็เรื่องนี้นะครับ
ครับผม
Forever You นะครับผมเพราะรักนำทาง
ใช่ ติดตามในเพจจะมีอะไรปล่อยมาก็รอติดตามในเพจเลยครับผม
ยังไง ใช่ติดตามในเพจ ใช่เพราะว่ามีเอ่อหลายชีวิตมากมีหลายชีวิตมากยังไงฝากติดตามพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบว่าแค่แม็กกี้บาสอยากให้ติดตามทุกๆคนเลยเพราะว่า
และ มีหลายสิ่งใช่ ถูกครับ ทุกคน
โอ้แปดคนแปดทิศจริงๆ
เอาจริงหนังสือสี่เล่มเอ้ยสี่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 เรื่องเนี่ย
สี่เรื่อง
เป็นแบบหนังสือที่ครบรสมากๆ และสนุกมากๆในส่วนตัวผมอืม
อยากให้ติดตามลองติดตามนิยายดูนะครับผมฝากด้วยนะครับผม
ดีมากๆฝากด้วยครับ
ครับผม Forever You เพราะรักนำทางนะครับผม ครับ